กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะวันนี้ โอ้เรียกได้ว่านานๆทีครับ วันนี้ก็เลิกงานยามดีครับน้อง MAXMACHAMP นะฮะ เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า MAXMACHAMP นี่แม่งรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นน้องนะครับ แต่ นะฮะ น่าจะรุ่นเดียวกันหรือไม่ก็รุ่นพี่ <laughs> นั่นแหละครับก็คือนี่ครับ STT The MAXMACHAMP นะครับหรือว่าตัวแทนจากสังกัดShortOfTheTitan นะฮะเดี๋ยวรู้ที่ผมเคยแซวไปว่าเป็นไททันตัวสั้นๆนะครับ <laughs> จริงๆเขาอาจจะมีความหมายที่ดีกว่านั้น นะครับแต่ผมก็ไปพูดซะมันเฮี้ยเลยทีเดียวนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทาง MAXMACHAMP ด้วยนะครับจาก ShortOfTheTitan นะครับก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ย นะฮะ MAXMACHAMP ฝากมาว่าใครที่ยังไม่มีสังกัดหรือว่า คลับดีๆนะครับตอนนี้ ShortOfTheTitan เนี่ยเปิดรับสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับคือคนที่เล่นจริงๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนที่แบบมีพละกำลังในการเล่นจริงๆนะครับก็สังกัดเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพราะว่าตัวคลับตอนนี้เนี่ยฮะเลเวล94 แล้ว นะครับเลเวล9เอ้ยตุ้ยเลเวล93 แล้วนะครับต้องการที่จะไปถึง 94 นะครับเพื่อที่จะได้พวกความฟิต ใช่ไหมฮะความฟิตเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็นี่ฮะของเล่นในคลับนะครับค่อนข้างเต็ม fan shop เนี่ยเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ศูนย์ฟื้นฟูตอนนี้เป็นเลเวล5ครับก็รอการอัปเดตและอัปเกรดไปเรื่อยๆ นะฮะก็ใครสนใจก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะสำหรับคลับ STT นะครับคือเหมือนกับว่าใครที่อยู่คลับนี้จะมีขึ้นชื่อว่า STT The นะครับอย่างเช่น STT The Magma Champ เป็นต้นนะครับ วันนี้จะมาเปิดนะฮะเป็นแพ็คที่เรียกว่าแพ็ค Step นะครับไม่ใช่บอล Step นะฮะ เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะครับแพ็ค Step ครับที่เขียนว่า Christmas Cereal Box นะครับเป็น stage 4นะฮะ MAXMACHAMP เนี่ยอัดเงินทุนมาให้ทั้งหมดนะครับ2ชุดนะฮะ ซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยใช้120ครับบวก108 120บวก280เป็นเท่าไหร่300 400 บาทนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย800 บาทนั่นเท่ากับว่าชุดหนึ่งเนี่ยหรือว่า step หนึ่งเนี่ยประมาณนะฮะ ประมาณ 1,200 นะครับ400บวก800นะประมาณ 1,200 ซึ่ง2ชุดก็ 2,400 นะครับนี่คือ MAXMACHAMP จัดมาให้นะครับซื้ออย่างนี้ฮะ ซื้อชุดที่1ปุ๊บ นะครับตามมาด้วยชุดที่2ฮะอีก280ตามด้วยชุดที่3เป็นเงิน50 ล้านนะครับ และปิดท้ายชุดที่4ด้วย800 บาทฮะ Thailand Legend นะยัดเข้ แล้วก็ Thailand บวก8นะครับนี่คือชุดแรกนะฮะทบทวนกันอีกทีนึงครับ ซื้อชุดหนึ่งนะฮะ ชุดแรกครับได้อะไรบ้างครับบวก3ถึงบวก6 top 100นั่นเองของ0ของ CWC นะครับแล้วก็ 06U นะฮะ3ถึง6เหมือนกัน นะครับ มาซื้อซ้ำอีกแล้วแพ็คที่2เนี่ยจะเป็น3ถึง6เหมือนกันครับเป็น 06U เป็น best 100เหมือนกันนะครับไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> สองกล่องแรกนี่คือเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาเป็น Thailand บวก2นะครับใครก็ได้นะฮะ ราคาเริ่มตกแล้วนะครับ EC Base 100นะฮะก็คือนี่ติด Base 100นะครับจริงๆมันก็ถ้าจะเป็นการอนะฮะ EC Base 100นะครับ แล้วก็นี่คือ Best Special ครับสุ่มปีนะครับแล้วก็เงินเท่าไหร่เอ่ย40 ล้านครับ EP ไม่ใช่ EP ครับ EXP ครับเลเวล15ฮะ3ใบ นะฮะแล้วก็ อันนี้พวกส่วนลดนะครับ เดี๋ยวนี้ PC หายากครับก็เฮ้ยใช่ป่าวะเนี่ยถูกละ เดี๋ยวนี้ PC หายากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนลดพวกนี้มันจำเป็นสัสๆนะครับ อ่ะแล้วปิดท้ายด้วย Thailand เหมือนเดิมนะครับโอเคเหลือเงินอยู่100กว่าบาทนะฮะก็เก็บไว้เติม VIP อีกทีแล้วกันนะครับส่วนแพ็คอื่นก็เดี๋ยวรอการ สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากผมเองหรือเปล่าหรือว่าจะอาจจะเป็นจากกลุ่ม VIP เก่านะครับ น้องๆ VIP หรือว่าพี่น้องนะครับที่อยู่ในกลุ่ม VIP ผมนะครับใครจะให้เปิดก็บอกได้หรือว่าคนอื่นก็บอกได้นะครับ นี่ฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราสั่งสมมานะครับจากเงินทั้งหมด 2,400 บาทนะครับ นะฮะก็จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวรอดูกันนะเดี๋ยวขอแคปไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมทำไปทำมามันชักหิวนะครับ ก่อนที่จะไปกินข้าวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดกันก่อนนะครับผม นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอแพ็คเนี่ยนะครับมันใช้เงิน50ล้านก็จริงแต่เขาให้คืนมา40ล้านคือยังไงก็ไม่มีขาดทุนนะครับนอกจากว่าจะนับเงินจริงนะครับขาดทุนไม่ขาดทุนเดี๋ยวดูเลยว่าใครเนี่ย จะมานะครับ Thai Legend หรือ World Best นะฮะนี่คือเป็นการที่เอาเรื่องใบหนึ่งนะก็คือไม่ World Best ก็ Thailand Legend นะครับประมาณนั้นเถอะนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับมา Where where is where where ครับไหนๆก็ไหนๆนะฮะ เริ่มเปิดเลยดีกว่านะครับ ใบแรกครับที่จะไปเปิดกันนะฮะก็คือพวกการ์ดกากๆทั้งหลายแหล่นะครับไอ้ top 100หาเหวแล้วเนี่ยนะฮะเปิดแม่งไป นะครับเดี๋ยวก่อน MAXMACHAMP นี่ทีมน่าจะ แต่ปกติ MAXMACHAMP จะเตรียมทีมไว้นะครับก็คือไม่ให้มีการเต็มเกิดขึ้นนะครับมา จัดไป ใบแรกครับผมอีวานลาคิติชครับบวก2และตามมาด้วย พาติซิโอครับแล้วก็ชวายสไตเกอร์ฮะนี่เป็น BEC ครับแล้วก็เจอร์เซียบุสเกตครับเป็นบวก2 เอเคบวก2บวก2บวก3ไม่ได้มีอะไรให้กูตื่นเต้นเลยนะฮะ อ่ะ CWC ครับ ลามอสบวก6ไป ใช้งานจริงได้ มาตินสเกอร์เทลบวก5แล้วตามมาด้วยมาสเคลาโน่นะครับบวก4นะฮะต้องต่อยอดครับมาสเคลาโน่เนี่ยผมบอกเลยนะครับ เตียววอลคอร์ดฮะบวก3โบยานบวก3ครับแหม แต่ละตัวนะฮะ ไปมาดินี่บวก6ไป มาสเคลาโนมาไม่ทุกปีไอ้สัสเดจองครับบวก4แล้วตามมาที่ดาวิดบีย่าครับและปิดท้ายด้วยโดสซันโตสครับ โอ้โหโดสซันโตสนี่เป็นกลางลุกนะฮะ ไล่เรียงมาครับอ่ะอันนี้นะฮะ เป็นการ์ดที่น่าจะกากรองลงมานะครับ พีรพัฒน์ครับนักเตะไทยล้วนๆและตามด้วยชนาทิพย์บวก2ครับโอ้ชนาทิพย์บวก2ยัง29ล้านอยู่เลยนะ แสดงว่าชนาทิพย์นี่ของจริงนะครับ ตัวนี้แล้วกันฮะ top 30ครับ โบซิงวาฮะบวก2ครับ เซอร์จิโอรามอสปีนี้ถือว่าเด็ดนะฮะ16 EC นะครับแต่ว่ามาแค่บวก2มึงไม่ค่อยเด็ดละ นะครับ อ่ะเป็น Best Special นะครับอันนี้เป็น top 10แต่เป็นแค่บวก1นะครับผม คาซิยาสประเดิมมาเลยฮะเฮ้ยคาซิยาสแพงมากนะครับ20ล้านเลยแค่ เวสลอโทนี่นะครับแล้วก็ชวายสไตเกอร์ครับ ลามอสฮะจริงๆใบพวกนี้ไม่ค่อยโอ้โหชิฟันเดอร์ซา60ล้านนะฮะท่านผู้ชมครับ ไม่มันแพงจังวะ โอ้โห อ่ะก่อนที่จะไปของดีที่สุดนะฮะเราแวะมาที่ Thailand บวก8ก่อนละกันนะครับ อันนี้มีโอกาสได้บวก5ไปยังต่ำเลยนะ เปิดทีละใบแล้วกันนะ ไปครับเลข1มันจะปะปะจะปะปุยชับปุยนั่นเองนะฮะ แม่บวก5นะครับ 100M ครับ ไม่ธรรมดาฮะ โอ้โห อลังการงานสร้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับราคา ต้องบอกเจ้าของไอดีก่อนนะฮะเผื่อ ล็อกซอนโอ้โห ชุนวลโอ้มิก้าชูนวลสีครับคนนี้ โอ้โหอย่างติ๋มเลยเนี่ยถ้ามาเป็นแบบชนาทิพย์บวก8อย่างนี้ทำไงวะหรือไม่ก็ชับปุยบวก8อย่างเงี้ย เอ้ยมันไม่ธรรมดานะเว้ยเฮ้ย มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะพูดถึงนะ มีเลเวล15นะครับแล้วก็อ่ะ ที่สุดของแจ้ครับ สำหรับแพ็คนี้ฮะ มาท่านผู้ชมครับ ไม่ธรรมดานะครับ อะไรของมึงวะเนี่ย เอายังอ่ะ ใบนี้แหละฮะมัน ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับค่อนข้างจะเอาเรื่องทีเดียว <coughs> นึกถึงคุณงามความดีที่เคยสร้างไว้นะครับ MAXMACHAMP ที่เราสร้างร่วมกันมานะครับใบนี้มันจะต้องเป็นใคร นะฮะถ้าเป็น World Best นะครับก็ขอให้เป็นโรนัลโดขอให้เป็นอิบรานะครับขอให้เป็น เมสซี่นะครับถ้าเป็น Thailand Legend นะครับก็ขอให้เป็น ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ ใบแรกครับ นับพร้อมกันฮะ3 2 1 ดาวิดลุยมันไม่ธรรมดานะนี่นะ ไอ้เหี้ย600 ล้านก็ไม่แย่แล้วนะครับดีกว่าพลิกมาแบบ บีย่างานนะฮะ โอ้ดาวิดลุยแพงมากนะครับ620 ล้านนะครับดาวิดลุย เพราะว่าได้ข่าวว่า patch ที่มันอัปเดตค่าพลัง XI เนี่ยนะครับดาวิดลุยก็เอาเรื่องขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งปิเก้เองด้วยซ้ำนะครับปิเก้ก็ดูเหมือนมีประโยชน์มากขึ้นจากที่แต่ก่อนเนี่ยจะแบบอื้อๆอื่นๆหน่อยจะช้าหน่อยนะครับ อ่ะใบที่2ครับ จาก3ก็เพิ่มเป็น5แล้วกันนะครับ5 4 3 2 1แล้วกดที่รูป ดาวครับ ติ๋มมาทันทีฮะยัดเก้ เฮ้ยสรุปว่า Thailand Legend นี่คือมันมีโอกาสได้น้อยกว่า XI เหรอครับเอ้ย World Best นะฮะ สรุปรวมนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะใบแรกเนี่ยได้มาเป็นดาวิดลุยส์นะครับใบที่2ได้มาเป็นบุฟฟอนครับ ซึ่งบุฟฟอนเนี่ยโดยเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะฮะบุฟฟอนแกเป็นนักเตะคนแกเป็นประตูคนหนึ่งที่ยืนตำแหน่งดีนะครับอันนี้ต้องยอมรับคือบางทีอยู่ถูกที่ถูกเวลาบ่อยนะฮะ ขออภัยครับนั่นนะฮะ ก็คือจากที่ใช้มานะครับค่อนข้างจะไว้ใจได้เยอะทีเดียวนะครับถึงแม้ว่า patch ใหม่จะ ลดประสิทธิภาพของประตูออกไปนะครับแต่ว่าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วก็เก่ง นะครับบุฟฟอนนะหมายถึงบุฟฟอนนะฮะ โหแต่ทีมของ MAXMACHAMP นี่จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ อินดี้นะครับแต่ก็ไม่เชิงอินดี้นะไอ้ที่มันไม่ใช่อินดี้แล้วก็พูดผิดไปนะครับหมายถึงแบบ คือเล่นตัวที่อยากเล่นน่ะปีปัจจุบันนะครับไม่ได้มี World Best World Legend อะไรแล้วดูโห โอบามายองครับ119โอ้โหเย็ดเค อะไรมันจะขนาดนั้นครับโอบามายอง speed ต้นความเร็ว131 128เย็ดแปด นี่มึงนักบอลหรือนักวิ่งเนี่ยเฮียม สตาฟมันยังไงวะเนี่ย โอ้โหสตาฟเขาครับ speed ต้น speed ต้นโอ้โห แม่เจ้าเอ้ย อลังการงานสร้างครับ เนื่องจากMAXMACHAMPเนี่ยฝากฝังไว้ว่าจัดแผนให้ซะหน่อยนะครับ <coughs> อยากให้ลองแผนแบบนี้ฮะ 4114 อาจจะกว้างไปนะครับอันนี้ลอกเลียนแบบทางแอมเซฟิลอสมานะครับ <laughs> แอมเนี่ยเขาจะเอาเป็น LF นะครับแต่ว่าผมเนี่ยมาหัดเล่นเป็น RF แทนนะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบหน้า4เหมือนเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่า เพิ่มเติมคือมันจะไม่ใช่ปีกครับมันจะเป็นโซนกระจุกตรงกลางนะครับแต่เคาะบอล4จังหวะได้เลย นะครับเรียกว่าเป็นถ้าเป็นรถสมัยก่อนจะเป็นพวก Honda Wave Dream นะฮะ4จังหวะนะครับ เสียงจะไม่ค่อยดังนะฮะ ปึ๊บปึ๊บมาเนี่ยนะฮะดึงลงด้านล่างครับ นี่ครับ <coughs> เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บประมาณนี้นะฮะเป็น RF ลงต่ำนะครับ ลองดูฮะส่วนแท็กติกเนี่ย จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอให้เปิดดูก่อน แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณทางShortOfTheTitan MAXMACHAMP ด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับคลับนะฮะยังต้องการคนแล้วก็กำลังคนเพิ่มเติมนะครับมาช่วยกันปั๊มช่วยกัน up level คลับนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทาง MAXMACHAMP แล้วก็คลับ ShortOfTheTitan นะฮะแล้วก็การเปิดแพ็คสเต็ป2ชุดใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ